ที่รอเนาะในส่วนของ
สวัสดีนะฮะทุกท่านตอนนี้ก็อุปกรณ์ในการทำ
ผ้าแยงนะผ้าแยงที่ใช้ร่อนทราย ตอนนี้พี่นายมาแล้ว
ของเรามาแล้วนะฮะ
เหมือนจะมีอะไรเสริมมาด้วย
ของมาฮะก็มีของมา
เอฟซี
อะไรมาเว้ย
ให้กับเพื่อน
คุณชื้อสว่างมา ชวิง
เกิดอะไรขึ้นทำไมหิ้วอะไรมาเยอะแยะเลย
สว่าง
สวิงสวิง
อ่าโอเคสวิง
นี่ก็ไม่อัง
ก็
โอเคตามนั้น
ยังยังยัง
เอายังบอก
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ที่เมตตา
สวง
นี่นะทุกท่าน มันต้องอยู่ฝั่งนี้บ่
นี่เลยนี่แหละรอแล้ว
นะเดี๋ยวถือให้
เป็นไง ชี้
ผมก็ไปซื้อสวิงมาทุกคน
อืม
เหลือเชื่อ
โอ้โหสุดยอด
ยังยังไม่ได้พูดเลย
เอาอย่าง
เหลือเชื่อว่ามันจะถูก
เพื่อกันทำหากิน
ทำไมมันมืดจัง
เดี๋ยว
เพิ่มแสงให้หน่อยได้อยู่ได้อยู่ของผมได้อยู่
มืดบ่ นี่ ผมซื้อมาสองเม็ดตอนแรกว่าจะเอาสามเขาบอกเอาไปทำไรเอาไปร่อนทรายอู้ยาวจังเลยเขาบอกงี้
อืม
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 ก็เลยเอาแค่สองก็พอเขาบอก
อ
อืม
ก็เลยเอาตามที่เขาแนะนำสี่
ืม
อือฮึอือฮึ
สิบบาท
อืม
เม็ดละยี่สิบ
เม็ดละยี่สิบเอายะ
ใช่ ตอนแรกอ่ะนึกว่าเม็ดยี่สิบห้า
เดี๋ยวเข้าไปร่วม
อืม
ที่สำคัญไฮไลท์
เฟรมนิดหน่อย
ใช่ นี่ไง สวิงโชว์หน่อย
โอ้มันม้วนแบบนี้เนาะ
โอ้
ใช่
เฮ้ยใช้เก็บไว้ใช้ง่ายเลย
เออให้
ดูดิ สองเมตรก็ยาวอยู่
ยาวยาว
ยาวยาว
ยาวกว่าพี่นายเพราะพี่นายน่าจะไม่ถึงสองเมตร
เออโอ้เป็นในเม็ด
อย่าไปเปรียบ
ยาวกว่า
ห้าเอง
เฮ้ยผมมันร้อย
นี่
แต่จ๋านะพี่
ร้อยเก้าสิบแล้วนะผมนะสูงนะ
อืม
เดี๋ยว
เออ
อืม
คุณจะมาเปรียบเทียบกับผมได้ยังไงผมสูงกว่าอยู่แล้ว
เราก็ตัดเนาะเวลาเราก็ตัดนะ
เออเออแค่นั้น
หรือว่าแบบยาวแบบนี้เลยบอก
เหลือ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 นี่แหละ
เออ
นี่เลยเนาะ
นี่แหละ
สองเมตรพอดีเนาะ
นี่แหละนี่แหละร่อนพอดีเลย
โอ้เจ๋วเจ๋
เอ้
นี่แหละ
วเจ๋วเจ๋ว
ยอย่าดีที่ผมไม่เอาสาม
นี่เลย
อ่าอ่า
เมตร
เออ
ได้
แต่สามเมตรก็น่า
และที่สำคัญ
เออ
ครับผม
อะไร
มีสำคัญอยู่เหรอ
เชื่อไหมซื้อแค่สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ซื้อแค่สี่สิบบาท
เออ
เออ
ดูสิ่งที่เขาแถมมา
โอ้โอ้เสียมาเป็นร้อย
ก็จะได้
นี่ ผมซื้อของเขาสี่สิบบาทเขาแถม
ขวดละห้าบาทกี่บาทอ่ะ
เออ
แพ็คแพ็คเนี่ยถ้าขายส่งสี่สิบห้าหรือห้าสิบบาทแพ็คเนี่ย
อืม แม่
เหรอ
แพงกว่าของที่เราซื้ออีก
ก็อย่าไป
ซื้อ
โอ้
บ่อยเลย
สี่สิบ แถมมาห้าสิบ
น่าตีจะเออสี่สิบห้าห้าสิบ
ประมาณนั้น ผมผมนึกว่าเขาจะงัดออกมาทำอะไร
ร้านส่งอ่ะ
ไม่เราก็จะไป
งัดออกมา
เอาเหรอ
บ่อยไง
โอ๊ยจับใส่ถุงเอ้าของผมบอกอ่ะ
ร้านร้านไหนร้านลุง
ร้าน
แพง
พลแพงเหรอ
ร้านนาราซับ
แพรเพื่อน ผัวค่อย
เอาเหรอฮะ
มีมีร้านเดียวเนาะขายของ
เพื่อนผัว
หัวหัว
เอ้ยเพื่อน
อุปกรณ์ก่อสร้างวัดเพิ่มแพง
หัวเจ้า อะไร
ไม่รวยเพื่อนเดียวรวยอะ
ผัวเพื่อนค่อย
พูดพูดจริงหรือพูดเล่นนี่
ผัวเพื่อน
รวยเพื่อนเดียวถ้ารวย
หัวเพื่อน
ค่อย
อะถ้าการทางไม่มีเพื่อนเดียวหรอก
เจ้าอ๋อก็
ผัวเพื่อน
ชื่อร้านอะไรนะ
ผัวเพื่อน
เออ
นาราซับ
นาราซับขอบคุณครับขอบคุณร้านนารา
อืมครับผม
ใครบอก
ซับเนาะ
อนุโมทนาสาธุเนาะทำบุญเนาะ
ไม่มีพี่บ่าวเพื่อนค่อยมีแต่ทำ
เพื่อนก็ร่วม
ถือการทำความ
ธุรกิจ
ทำบุญ
ดี
เด้อ
กับเราตลอดทุกครั้งที่เราไปซื้อของตรง
ใช่นะผมมา
เนี่ย
นั้นนะครับ
อืม
ส่งมอบเลยส่งมอบเลยผมเป็นคนกลาง
อ่ะ
อืมก็โอ้
นะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
โห โอ้โหเรา
ซ้ายขวา
ล่าสุดนะคะ
อืมภาพสวยภาพสวย
อันนี้ เอออันนี้เปรียบเสมือนเฮียซะเป็นตัวแทนเฮีย
อ่าเฮียเฮียเฮีย
โอ้โอ้เป็นเฮียโอ้
โอ
ขอบคุณขอบคุณเฮียขอบคุณ
โอ้ขอบคุ
้เ
เฮียขอบคุณ
ณครับด้วยความยินดีครับอืมเป็นเฮียซะงั้น
ฮียเฮียเฮีย
สองสี่หกแปดสิบ
ขอให้ธุรกิจ
เออ
สิบขวดเราครบกันเนอะเนาะ
รุ่งเรืองเนาะ
โอ้ครับ
เออเอาละ
ครบ
เหลือเหลือ
เรือ
ครบครบ
อ่ะ
เรือเรือ โอ้นะครับผม
ก็อู้
เอาเลยบอกแกเลยบอก
แล้วก็
รวยแล้วก็ขอให้รวยอีก
มา
หลังจากที่แจ้งข่าวตรงนี้แล้วผมก็จะมีข่าวแจ้งแล้วเราได้สวิง
เอาเลยเหรอนี่เหรอ
อืมก็น้ำไม่ไหล
เออเออข่าวร้ายเลยนะ
ฮะ โอ้นึกว่า
ข่าวอะไรทำอะไรต่อเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราล่อนทรายแห้งๆไว้รอก่อน
ข่าวร้ายเอฟ ซี คลิปนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
ตอนนี้ตอนนี้ เราแห้งไงเราแห้งได้อยู่
เราเราลองไปถามเขาดูไหม
เหมือนเขาอบตเขาซ่อมท่อตรงไหนสักที่หนึ่งอยู่ตอนนี้
เหรอ คลิปนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายตอนแรกรอทรายรอ
ก็เลยน้ำไม่ไหล รอรอทรายรอนี่
รอสาย
รอรอที่ร่อนทราย
อือฮึ
อืม
ตอนนี้รอน้ำ
นู่นไงไปตักเอานู่น
ในห้วยนี่บอก
ตักตักเอาน้ำห้วยไหม
โอ้
โอ้
น่าจะไกลเกินนะ
เอฟ ซี ข่าวดีเนาะ
อ่ะเราก็ทำตัวที่
เออ
ข่าวเจ้าของร้านนะจัดหนักจัดเต็มนะครับ
มันไม่ต้องรอก่อนอะไรก่อนก็ว่ากันไป
โอเค
เลี้ยงทีมงานเนาะ
ครับผม
ซื้อสี่สิบบาทแถมมูลค่ามาห้าสิบเลย
อืม แล้วเล่าให้ฟังอีกตอนตอนที่แกให้มาเนี่ยแกพูดพูดคำนี้มาซึ่งเราก็
ครับผม ครับ ว่าโอ้ ไม่น่าเชื่อนะก็คือ
น้ำตาผมไหลไปประมาณคุหนึ่งเมื่อกี้นี้
อืม
ใช่คือ
เหรอ
ไหลเลยเมื่อกี้นี่
เจ้าอย่าเลอะเทอะเด้อเฮียเพิ่น
เออ
ว่าอยู่
ดูคลิปอยู่นะ
ทำไมตาบวมๆ
น้ำ น้ำตาไหล
อืม
มันซึ้งแกบอกว่าอันเนี้ยมอบให้ทีมงานเอาไปกิน
อืม
ตอบแทนที่ทีมงานเนี่ยสละเวลาอันของทีมงานเนี่ยไปช่วยเหลือสังคม
อืม
อื
แกบอกงี้ไปช่วยเหลือ
ม
ขอบคุณครับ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 
สังคม ชาวบ้านแถวหมู่บ้านเรา
ครับผม
แกก็เลยเห็นเห็นความดีแกน่าจะดูคลิปเราดูอยู่แหละแกน่าจะ
อืม
เมียเขาดูทุกวัน
ติดตามเราอยู่
อืมอืม
เห็นขึ้นอยู่เห็นขึ้นแกเข้ามาดูอยู่
อืม
อืม
เหรอ
จริงเขาดูจริงวันนั้นผมไปซื้อของเขายังเปิดใส่จอใหญ่ๆเลยนะทีวีนะ
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
กัปตันดัมซิ่งใช่ไหม
ใช่และร้านนี้นะเขาครบวงจรมีขายยังสกกระเบือยันเรือรบและที่สำคัญ
อืมอืม
ลูซิ่งแกก็ขายอิฐหินปูนทรายขายหมดและราคาเหมือนที่เราซื้อเลยผมไป
อื ม
เอ้าเหรอ
สอบถาม
โอ
ราคาเหมือนกั้น
ท่อ ท่อส้วมขายไหม
ขายขายหมดเลย
โอ้ดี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 
โอ้อย่างนี้เรามาถ้ามันหนึ่งราคาเท่ากัน
อือฮึ
ราคาเท่ากัน
สองเขาเป็นคนจิตใจ
มีจิตอาสาเหมือนกัน
อืม
ที่ว่านะครับถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นไปได้เราก็
อุดหนุนร้านแก
คุณนนท์แกหน่อยเนาะ
อืม อ่าก็ได้นะมันก็
ใช่ใช่ใช่
อ่า
มันก็ไม่ได้
อือฮึ
ใช่ไหมล่ะมันก็
โทรศัพท์แกก็ซ่อมนะ
เอ้าเหรอ
ใช่ซ่อมโทรศัพท์ด้วย
บอกแกรับออเดอร์แล้วไหมผมช่วยซ่อม
เออ ขนมนมเนยแกขายหมดเลย
<laughs> เออแต่
อืม
โอ้เอา
ร้านใหญ่อยู่
เขา
เอาทุกอย่าง
ร้านใหญ่อยู่
ขยันเนาะ
เลยนะนี่
ร้านใหญ่อยู่
ก็เลยอ่ะโอเค
อืม
โอเคขอบพระคุณ
ครับผม
เอาเอา
อีกครั้ง
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ครับ
มากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
อ่ะกินเลยกินเลยอ่ะ
ครับผมอ่ะ
เออมาแจกเลยก็ได้
อ่ะกินเลยกินเลยอ่ะ
ผม
เหมือนพี่บ่าวทำ
โอ้ขอบคุณครับเฮีย
นี่นี่
ได้เครื่อง
อะไรไม่รู้
ให้เอาถือไปด้วยไป
ดื่มอร่อยอร่อย
โอ้ขอบคุณมากครับเฮีย
จากเฮียนะฮะ
อ่ะถือไปด้วยให้เมียด้วย
ก็เป็นเครื่องดื่ม
ชูกำลัง
นะน้องเอิร์ธ
มันชูกำลัง
สู้
ครับผมขอบคุณครับ
นี่กระสู้
จะสู้บ่
เป็นตัวแทนเฮียก่อนแจก
นะทุกท่าน
เหรอ
แจกให้
กระสู้
แต่มันคนจะเป็นเฮีย
ห้าบาท
เอาเอาพี่แดง
ร้านพี่ก็ขายดีมากนะเนี่ยอันเนี้ยร้านเนี่ยขาย
เอา
เฮีย
ดีมากเลย
อยู่นี่บ่
แบบนี้นะมันไม่ใช่นะ
วันหนึ่งอ่ะหมดประมาณสองสามแพ็คอ่ะร้านร้านผมก็ขายดีอันเนี้ย อ่ะทุกท่านเบื้องต้นเราก็ได้นะ
อย่าลืมพี่บ่าวนะ
ก็คลิปนี้
ครับ
คลิปนี้ก็ประมาณ
นะครับ
แม่กระจิ๋วเอ้ย
นี้นะคะ
ที่ร่อนทรายมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ
ให้อยู่มาเดี๋ยวดู
เดี๋ยวให้ <laughs> ร่อนทราย
ก็
ดูทุกท่านน้ำไม่ไหลนะฮะนี่ของแท้นะฮะเปิดไว้แล้วนะครับนี่
รถสายของร้านนะผมใจดี ทางผมดีครับ
เปิดค้างไว้นะครับนี่น้ำไม่ไหล
เออ คือเราไปซื้อของสี่สิบบาทเขาแถมมา
นี่ ไม่ไหลนะครับ ไม่ไหล
เด้เซ่เด้เซ่บ่
อะไร
ก็เลยต้องรอนะฮะ เดี๋ยวร่อนทรายอาจจะร่อนแห้งนะครับ ปกติเราจะร่อนน้ำเนาะมันง่ายกว่า แต่ร่อนแห้งก็ได้นะทุกท่าน ร่อนแห้งก็ได้อยู่นะครับ เนี่ยคอยว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเฮียนะฮะที่ให้เครื่องดื่มนะครับ เฮียร้านนาราซับนะครับ ตรงทางเข้าบ้านพลแพงนะฮะอยู่เยื้องๆโรงเรียนบ้านพลแพงเจียรวนนท์นะฮะ เจียรวนนท์อุทิศห้าเนาะชื่อโรงเรียนนะฮะนั่นก็ ขอบคุณนะครับเฮียนะครับร้านนาราซับ ขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะขอบคุณคุณมากๆครับคลิปนี้สวัสดีครับ